กินบุฟเฟ่ต์สามสิบสองวันมีอยู่จริงค่ะ
อีกแล้ว
อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
มีน้องแซวนะคะว่าพี่สาว หนึ่งเดือนมี สามสิบเอ็ด วัน คุณพี่กินบุฟเฟ่ต์ไปแล้ว สามสิบสอง วันค่ะ ก็ไม่เกินจริง เพราะว่าก็กินเกือบทุกวันจริงๆนะคะ วันนี้มากินปิ้งย่างมีแซลมอน แล้วก็มีซูชิด้วยค่ะ อยู่กันที่ร้าน shizenyakiniku ไลค่ะ สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่ค่ะ ก็จะมีซูชิหลากหลายหน้าให้สั่งนะคะ จริงๆในเมนูมีอีกเยอะมากเลยค่ะ แต่ที่มากินวันนี้นะคะ เพราะว่าคุณแม่อยากกินยำแซลมอนร้านนี้ค่ะเอามากินในราคาเริ่มต้นนะคะ ห้าเก้าเก้า บวกบวกก็จะมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อนะคะ ราคานี้ก็สามารถกินซูชิได้แล้วแต่เนื้ออาจจะมีส่วนให้เลือกน้อยหน่อยค่ะ ใครอยากกินเนื้อที่พรีเมียมนะคะ ก็สามารถอัปเกรดกันได้เลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อใบพายและก็สันคอหมูค่ะ ใครที่ชอบกินทั้งซูชิกินเนื้อย่างนะคะ ร้านนี้ก็เหมาะเลยค่ะแต่ส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกกินราคา ห้าเก้าเก้า นะคะ แนะนำนี่เลยค่ะหมูสามชั้น ส่วนอันนี้เป็นตับนะคะ นี่ว่าเวลาเอาตับมาย่างนะคะ รู้สึกว่ามันจะแข็งไป ถึงจะย่างแบบกึ่งสุกกึ่งดิบขนาดนี้ก็ยังแข็งนะคะ นี่ค่ะ ต้องหมูสามชั้นค่ะ the best กินแก้มไปกับสลัดผักค่ะ หมูย่างเกรียมๆตบท้ายของหวานนะคะ ก็ยังมีไอศครีมนะคะ ที่กินได้ไม่อั้น ค่าเสียหายสองคนแม่ลูก หนึ่งพันสี่